สวัสดีครับพวกผมบ่าวสกลคนสว่าง แรงงานไทยในอิสราเอลพี่น้อง เมื่อวานว่าสิถ่ายให้เบิ่ง ถ่ายไปแล้วมันก็เลย เพิ่นเอิ้นเก็บดอกไม้ยังบ่เลิกงานก็เลยคลิปเลยตัดไปมามื้อนี้นะครับ เงินเดือนเดือนมกราออกแล้ว ยิ้มได้บ่ นะครับ ได้เฮ็ดงานน้อยได้ตามน้อยเฮ็ดงานหลายได้ได้ตามหลายพี่น้องเนาะอ่า เอาชี้แล้วกันเดี๋ยวเกริ่นที่ก่อน ก็ <coughs> เอานั่งอยู่นี่ก็ได้ เดือนนี้เดือนมกรานะครับมกรา พอผมได้หยุด เหตุงานสามเหตุงานสี่มื้อหยุดสามมื้อนะครับหมายความว่าทำงานวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธ พฤหัสศุกร์เสาร์หยุดนะครับพฤหัสศุกร์เสาร์หยุดอย่าให้เบิ่งตามนี้ก่อน นี่ครับผม นี่ครับ อ่านี่ครับ เอาเดี๋ยวผมสินับให้เบิ่งว่าผมทำงานจากมื้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สี่สิบห้าหกเจ็ด เหตุงานอยู่ สิบแปดมื้อ หยุดไปมื้อหนึ่งนำนะครับเหตุงานสิบแปดมื้อว่าง่ายเอาเพราะว่าอยู่นี่มันเป็น ชั่วโมงการทำงาน ถ้าไผหยุดกะบ่ได้เงิน ไผเฮ็ดกะ ได้เงินนะครับ กะซ้ำหยุดพฤหัสศุกร์เสาร์ผมเห็นงานสิบแปดมื้อเด้อเดือนมกราได้จักบาทพี่น้องมาเบิ่งกัน ปิดวางได้วะปิดวางนี้ก่อนเอาปิดเทิงนี้ไว้นะครับ นะครับยอดเต็มๆนะครับยอดเต็มๆอยู่ที่ สี่พัน สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เชคเกลอ่ะเดี๋ยวผมกลับกล้องให้เบิ่งเลยนะครับเดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่งนะครับ ฝนกระตก นะครับเอากลับกล้องให้เบิ่ง ยอดเต็มๆอยู่ที่ สี่พัน สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดเชคเกลนะครับ นะครับแต่ว่าฮักในการฮักนะครับผม นี่หักสองร้อย สามสิบหก จุดศูนย์สองเช็ค ครับได้รับเดือนเมื่อกี้นี่ครับพี่น้อง สี่พัน สองร้อย ห้าสิบห้าเช็คนะครับ สี่พันสองร้อยห้าสิบห้า เช็ค เดี๋ยวพี่น้องเด้อเอา นะครับสรุปแล้วได้ สี่พันสองร้อย พี่น้อง เหตุงานสิบ สิบแปดมื้อเนาะ สิบแปดมื้อเนาะ กะ <coughs> ช่วงนี้นะครับบางที่ก็ได้เงินหลายบางที่ก็ได้เงินน้อยนะครับผมบอกเลยว่า มาอิสราเอลนี่นะครับเห็นเพิ่นได้หลายๆนะ ไปเบิ่งชั่วโมงการทำงานเพิ่นนะครับเพิ่นเฮ็ดหลายอีพี่น้อง นะครับเพิ่นเฮ็ดหลายอีดีนะครับ ผมเห็นบางคนที่ผมรู้จักนะครับเข้าแต่หกโมง เวลาออกเพิ่นจดไว้สามทุ่มสี่ทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มบ่มีมื้อหยุดบัดนี้ครับ เพิ่นสิบ่ได้เดือนละ แสนได้จังไดเนาะครับอันใดที่เพิ่นได้เดือนละแสนแสนนะครับหมื่นกว่าเช็คหมื่นกว่าเช็คแต่ก็ยอมรับว่าเพิ่นเฮ็ดงานหลายนะครับสำหรับบ่าวสกลนี่ มาแท็กสองแล้วนี่ มาอยู่ตรงนี้ก็ พออยู่นะครับบ่ได้หนักเหมือนมาแท็กแรกไปแบกกล้วยเฮ็ดตากฝนตากหยังนะครับก็ถือว่า พออยู่ได้นะครับประมาณนี้นะครับ เดือนมกรานะครับ ตามนี้นะครับได้อยู่ สี่พันสองร้อย นะครับผม ห้าสิบห้า <coughs> ประมาณนี้ครับ คลิปนี้เห็นแล้วเนาะพี่น้องเห็นแล้วนะครับเนาะ วันนี้เดือนกุมภาพันธ์ยังอุกอังเอาอยู่มียี่สิบแปดมื้อวันนี้พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้มื้อที่ถ่ายคลิปอยู่นี่คือวันพฤหัสเริ่มได้เห็ดพฤหัสแล้ว แต่อาจจะได้หยุดศุกร์เสาร์ นะครับกะ เป็นกำลังใจให้พี่น้องแรงงานไทยทุกทุกท่านนะครับผมสู้ๆคือเก่าพี่น้องเนาะอ่าเฮามาแล้ว เฮาก็ต้องสู้ครับผมนะครับผมเพื่อคน อยู่ข้างหลังเนาะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวสกลด้วยนะครับเด้อโอเคครับคลิปนี้ลาก่อนสวัสดีครับ